หน้าจอของ Galaxy A ห้าสิบสี่ Pro ใช้ Panel Super AMOLED ขนาดใหญ่ที่ให้สีสันสดใสคมชัดและความละเอียดระดับ เอฟ เอช ดี บวกพร้อม Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ที่ทำให้การเลื่อนหน้าจอเล่นเกม หรือดูคอนเทนต์วิดีโอเป็นไปอย่างลื่นไหลไม่มีสะดุด ความสว่างสูงพิเศษทำให้สามารถใช้งานกลางแจ้งได้ดี ภาพยังคงชัดเจนแม้ภายใต้แสงแดดจ้า ในด้านกล้องซัมซุงยังคงจัดเต็มกับกล้องหลังหลายเลนส์ที่ให้ความละเอียดสูง เลนส์หลักให้ภาพถ่ายที่สว่างคมชัดและเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนไม่ว่าจะถ่ายในที่แสงน้อยหรือกลางวัน ภาพก็ยังคงออกมาสวยงามด้วยเทคโนโลยีการปรับแสงอัจฉริยะ กล้องมุมกว้างและมาโครช่วยเพิ่มความหลากหลายในการถ่ายภาพ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดสูงที่ตอบโจทย์คนชอบถ่ายเซลฟี่หรือวิดีโอคอล ใบหน้าดูสว่างใสและเป็นธรรมชาติ ฟีเจอร์ เอ ไอ Camera ยังช่วยปรับแต่งสีผิวและโทนภาพให้ออกมาสวยงามแบบมืออาชีพ ในเรื่องของประสิทธิภาพ Galaxy A ห้าสิบสี่ Pro ใช้ชิปเซ็ตที่ถูกออกแบบมาให้รองรับการใช้งานทุกรูปแบบ ทั้งการเล่นเกมที่ต้องการกราฟิกสูง การเปิดหลายแอปพลิเคชันพร้อมกัน หรือการทำงานที่ต้องการความเสถียร โดยมาพร้อมแรมและความจุภายในที่เพิ่มขึ้นอย่างลงตัว และยังรองรับการเพิ่มหน่วยความจำภายนอกอีกด้วย การใช้งานจึงไหลลื่นไม่ติดขัด ระบบเสียงก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าประทับใจ ลำโพงสเตอริโอคู่ให้เสียงที่ดัง ชัดเจนและมีมิติทำให้การดูหนังฟังเพลง หรือเล่นเกมเต็มไปด้วยความสมจริงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Dolby Atmos ที่ช่วยเสริมคุณภาพเสียงรอบทิศทางให้อินไปกับทุกความบันเทิง แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ใช้งานได้ตลอดทั้งวัน รองรับการชาร์จเร็วที่ช่วยประหยัดเวลาในการชาร์จเพียงไม่กี่นาที สามารถใช้งานต่อได้ยาวนานเหมาะสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตประจำวันอย่างเร่งรีบ และต้องการสมาร์ทโฟนที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา ซอฟต์แวร์ One ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดที่ถูกพัฒนาบน Android ทำให้การใช้งานง่ายขึ้นปรับแต่งได้ตามความต้องการ และยังมาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆที่ช่วยให้การจัดการงานและชีวิตประจำวันสะดวกขึ้น ระบบความปลอดภัย Knox ของ Samsung ยังช่วยให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าข้อมูลจะถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัย โดยรวมแล้ว Samsung Galaxy A ห้าสิบสี่ Pro เป็นสมาร์ทโฟนที่ครบเครื่องในทุกด้าน ดีไซน์สวยหน้าจอคมชัดกล้องคุณภาพสูงประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้แบตเตอรี่อึดและซอฟต์แวร์ที่ล้ำสมัยเหมาะสำหรับทั้งคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนเพื่อความบันเทิง การทำงานหรือการถ่ายภาพที่สวยงามในทุกสถานการณ์ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟนระดับกลางตอนนี้ และน่าจะกลายเป็นรุ่นยอดนิยมของปี สองพันยี่สิบหก อย่างแน่นอน